ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
Yeah, where the toilet?
Where is the toilet?
Yes. โอ้ยน่ากินมาก ปลาทั้งตัว Good and soft กันใหม่
แล้วปักมังไหม <laughs> โอ้บายบาย
โคโค่แทมนะคะ ที่ Fisherman Village บ่อผุดบีชเกาะสมุย พาลูกสาวคุณสามีมากินข้าวแล้วเดี๋ยวดูไฟโชว์ โอเค ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่โคโค่แทมเกาะสมุยนะคะ พาลูกสาวคุณสามีมาชมไฟโชว์ ปรากฏว่าเรามาช้าไปนิดหนึ่ง รอบทุ่มแล้วก็มาก่อนเวลานั่นแหละ แต่ว่าคนเยอะมาก ลืมคิดไปว่าวันนี้วันวันศุกร์ ปกติศุกร์เสาร์คนจะเยอะเพราะนักท่องเที่ยวเอ่อเยอะนะคะ คนประมาณห้าล้านเก้านะคะ ก็เลยไม่มีที่นั่งริมหาด ก็เลยต้องมานั่งเอ่อตรงซุ้มเห็ดตรงโคโค่แทมตรงเนี้ย เดี๋ยววันจันทร์เราจะมาใหม่ เพราะเรามันเป็นคน local เราจะมาวันจันทร์คารพุธพฤหัสศุกร์ได้ได้ทุกวันแต่วันจันทร์เอาใหม่นะคะ วันนี้ก็นั่งโซนหลังไปก่อนมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าคนเยอะขนาดไหนโคโค่แทมเกาะสมุยนะคะ นี่คือซุ้มเห็ดที่เรานั่ง เขียวๆนั้นไม่ใช่แสงเหนือแต่อย่างใด เป็นเรือไดหมึกนั่นเอง Today we are a little bit too late. It's a lot of people today. I forgot that Friday, like Saturday, is a lot of people.
What about Sunday? What about Sunday, Mom?
Okay, we can try Sunday too.
Okay, Sunday okay too.
คนห้าล้านเก้านะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้อยู่ Jungle Club นะคะ ลูกสาวคุณสามีอยากมาเที่ยว หลังจากที่เราเอ่อพลาดที่โคโค่แทมเพราะไม่มีที่นั่งวันนั้น วันนี้มาแก้ตัว Jungle Club กันค่ะ ไป เดี๋ยวเข้าไปดู Jungle Club กันร้านอาหารชื่อดังเกาะสมุย ไปไปเข้าไปดูกันค่ะ อันนี้เขามีรถรับที่ตีนเขาด้วยนะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากขับรถขึ้นมา โทรมาแจ้งที่หน้า front ได้เลย มีค่าบริการต่อเที่ยวต่อกรุ๊ป สองร้อย บาท นี่ reception นะคะ นี่เป็นส่วนของสระว่ายน้ำโรงแรมนะคะ อันนี้สำหรับแขกที่พักที่นี่เท่านั้น นี่นะคะเป็นส่วนของโรงแรม เพราะอันนี้จะเป็นทั้ง เอ่อ มีส่วนของโรงแรมด้วย มาถึงแล้วค่ะ ร้านอาหารที่ Jungle Club ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
Det er
Smile.
bare to.
Huh?
หอมมาก
This is the durian girl.
Durian, yeah.
Mm-hmm.
Soon ten thousand.
Oh, ten thousand views? My God.
Yeah.
Where's the money? Where's the money? Give me the money.
Um, <laughs> left and right.
ขวา ซ้าย
Yes. And then um, check bill.
เก็บตังค์นะคะ
Like, okay, and then goodbye. You remember? La. Okay, see you later. Did you remember?
No.
You not remember?
โอ้ยขอบคุณครับ
No, that is thank you.
Thank you.
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Yes. No, the see you later. You remember? อ่าแล้วพบกันใหม่ I remember you say this many times.
No.
No.
I remember ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
Oh, then I remember wrong. What? What? Say it again. What is that?
ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
Yeah. Where is the toilet?
Where is the toilet?
Yes.
<laughs> That is good to know.
Yeah. We done for the Thai lesson today at the Jungle Club.
Yeah.
วันนี้อยู่ The Cliff นะคะ ลูกสาวคุณสามีจะบินกลับนอร์เวย์วันพรุ่งนี้ ก็เลยพามาทานอาหารกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหาร The Cliff น่ากินขนาดไหน ร้านดัง The Cliff ใครมาสมุยต้องมาแวะนะคะ
I want to go on business class.
Emilia,
Yeah, economy. That's
your last day today. Smile.
Yeah, need to smile.
<laughs>
Opposite.
Australian filet to hundred. Jeg skal Australian filet to hundred fifty.
Hvorfor den?
the ocean, right?
Er det indrefilet?
Indrefilet.
วิวหาดที่เห็นไกลๆตรงนู้นคือคริสตัลเบย์นะคะ วันนี้ลมแรงหน่อยเพราะว่าฝนตกมา สามสี่ วันติดต่อกันแล้ว แต่ถ้าวันไหนอากาศดีสวยมากคริสตัลเบย์ใครมาเกาะสมุยห้ามพลาดเด็ดขาดมันสวยมากจริงๆ
I need to take pictures too.
What sauce did I get?
Pepper sauce.
Hva er det?
What else do they have?
โอ้ย โอเค โอ้ you get with salad?
Yeah, I
Look very healthy, Emilia.
yeah, I will not touch it.
It's okay, okay. Thank you.
Look very good and soft.
Super soft.
What?
Super soft.
Okay.
Ja, og dritgodt.
โอ้ยน่ากินมาก ปลาทั้งตัว อีซักอร่อยไหมคะ
You like ice cream?
Your favorite, yeah?
Yeah.
Men det er sånn mint det der, da.
It's sort of bitter.
อยู่สนามบินสมุยนะคะ มาส่ง Emilie วันนี้ Emilie บินกลับนอร์เวย์แล้ว เดี๋ยวส่ง Emilie กลับสมุย เอ่อ <laughs> ส่ง Emilie กลับ เอ่อ นอร์เวย์กันค่ะ บรรยากาศสนามบินสมุย สนามบินเล็กๆ น่ารักนะคะ สวย Bye. No. What to say? แล้วพบกันใหม่
แล้วปักมังไหม
One more time. แล้วพบกันใหม่
แล้วพบ
กัน
ครั้งใหม่
ใหม่
ครั้งใหม่
Is that
Yeah. Oh, bye bye. See you soon. See ya. Four weeks is going
Vel.
fast, okay? Super fast.
We run to you soon. Bye bye. Bye. ส่งคุณสามีกับลูกสาวคุณสามี เข้าเกตไปแล้วนะคะ กลับนอร์เวย์กันก่อน แล้วส่วนพวกเราเดี๋ยวจะตามไปอีกทีหนึ่งเดือนมิถุนาปลายเดือน โอเค แล้วเจอกันใหม่ วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ขอกลับบ้านไปทำกับข้าวกินก่อนหิวข้าวแล้ว เพราะว่าจะทุ่มแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Hello.